ครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาดูชมสีต้นนี้เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ แล้วครับต้นนี้ต้องรอให้กิ่งที่เสียบไว้สมบูรณ์ก่อนนะครับผมถึงจะงามได้ ต้นนี้ก็เช่นกันเสียบไว้ด้วยกันไม้สองต้นนี้ครับผมเดิมครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ สมบูรณ์ ขายได้แล้ว แต่ยังไม่มีเจ้าของ ท่านไหนอยากเป็นเจ้าของอังกอร์สองต้นนี้ก็โอเคได้นะครับผมแต่ต้นนี้ ใหญ่นะ400คุ้มนะครับผม อังกอร์ต้นนี้400 บาท ต้นนี้350 บาทนะ อังกอร์ไปเลี้ยงก็ได้ไม้ที่สวยนะครับผมเห็นไหมสวยไหมอังกอร์สวยนะ อันนี้กระถางใหญ่นะไม่รู้กี่นิ้วนะครับผม ส่วนชมถ้าเราปลูกชมเราก็ต้องให้ชมเขามีรากเส้นเล็กบ้างนะครับผมเพื่อให้เขาได้รับออกซิเจนเยอะๆหน่อย ส่วนมากราก <laughs> ว่าสัตว์แหมส่วนมากรากเส้นใหญ่จะไม่ค่อยได้ ออกซิเจนเท่าไหร่นะ อันนี้รากเส้นเล็กเนี่ยเราเก็บไว้บ้างเพราะว่าเขาจะได้รับออกซิเจนด้วยจะทำให้ชมเราสมบูรณ์แล้วทำให้หัวไม่เน่าด้วยถ้าเราตัดรากเส้นเล็กทิ้งหมดนะมีแต่โขดหัวใหญ่นะ เขาจะเน่านะมีโอกาสเน่าได้ด้วยนะเพราะว่าเส้นเล็กเนี่ยเขาจะ ได้รับออกซิเจนจะทำให้ไม้สมบูรณ์โตได้ไวด้วย อันนี้ก็มาพูดให้เข้าใจใน อีกแบบหนึ่ง <laughs> ถูกไหม ถ้ามีแต่ รากเส้นใหญ่นะไม่มีรากเส้นเล็กโผล่มาเลยเนี่ยโอกาสไม้เน่ามีนะครับผมมีนะเน่าได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ไม้เราไม่เน่าเราต้องเก็บรากเส้นเล็กเหล่านี้นะดูอาจจะดูไม่สวยนะเราก็แต่งเอานะแต่อย่าเอาออกเอาออกก็อย่าเอาออกหมดนะ อย่าเอาออกหมด ถ้าเหลือแต่รากเส้นใหญ่รากเส้นใหญ่จะฝังลงไปข้างล่างแล้วก็ตรงนี้จะกลายเป็นโขดเป็นหัวไปแล้วไอ้รากเส้นใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่เส้นรากแล้ว แต่ว่าไอ้รากเล็กๆเนี่ยมีประโยชน์นะครับผมรากเส้นเล็กมีประโยชน์นะครับผมไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะทำให้จมหัวไม่เน่านะครับผมทำให้เขาได้รับออกซิเจนด้วย ฝนได้ตกมาแล้วถ่ายแค่นี้แหละได้จะไปหาปลาก่อนเผื่อได้ปลาทำกับข้าวบ้างนะครับผมก็ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณนะ อย่าลืมนะตัวนี้350ตัวนี้400ครับผมเอาไปทำแบบผมปลูกแบบผมจะไม่เน่านะครับผมอย่าไปฝังหมดนะให้มีรากเส้นเล็กด้วย ถ้ามีรากเส้นเล็กรากหางหนูเหล่านี้จะชมแบบมีโอกาสเน่าได้นะครับผมในช่วงฝนนะจะไม่สวยด้วย โอเคเข้าใจรู้เรื่องไหมนะโอเคครับผม ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ